เสียงลมคำราม ฟ้าคามพันมืดมัว หัวใจสระรัว ฉันกลัวอะไร ทะเลเอาจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุทางโถมอยู่ในใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่เห็นหนทาง ชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจคำราม ฟ้าความไม่สร้างไกล ทะเลจะสร้างคน ด้วยอันตราย พายุทางโถมสักเพียงไหน จะไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้และสู้ไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่เห็นหนทาง แต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีคราม ความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่ที่กลางคลื่นลม ชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยืนยันที่จะไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่เห็นหนทาง แต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีคราม ความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่ที่กลางคลื่นลม ชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยืนยันที่จะไป ความหวังยังนำทางให้ฉันใช่หรือไม่ ชีวิตมันยังยืนที่จะไป